ไม่คิดเลยเนาะว่าจะดีขนาดนี้ชุดทดลองมีไหมคะ ราคาเท่าไหร่มีปัญหาฝ้าแล้วก็กระดูกเดียไม่เคยทำไซส์เล็กเลยทุกคนจะเห็นว่าเดียจะแบบยืนหยัดทำไซส์นี้ด้วยโดสที่ร่างกายมันต้องการเอาไปใช้เนาะคือเดียทำไซส์นี้เพื่อวัดผลลัพธ์เลย1เซตแรก1เดือนเนาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็เรื่องกระดูกเนี่ยต้องทานแบบวันละ2แล้วคือโดสที่ตามผลงานวิจัยจริงๆเนี่ยคนที่มีปัญหาเข้าสู่ระยะที่เป็นแบบข้อเข่าเสื่อมน้ำในข้อเข่าหรือว่าคอลลาเจนหรือว่า cartilage ในบริเวณข้อต่อเนี่ยมันก็เสื่อมลงไปเรื่อยๆทำให้กระดูกเราชิดกันเสียดสีกันติดกันแล้วก็ทำให้เกิดการแบบอักเสบบาดเจ็บกลุ่มเนี้ยตามงานวิจัยเนี่ยอยากให้ทานเช้า1ช้อนโต๊ะมื้อเย็นหรือก่อนนอนอีก1ช้อนโต๊ะนะคะเป็นโดสที่แบบถูกต้องและถามว่าเป็นเซตทดลองไหมก็จริงๆก็เป็นเซตเหมือนเปิดใจอ่ะอันนี้ C-Care คือ 200,000 มิลลิกรัมนี่คือแบบ200 กรัมถ้าสมมติว่าจะทำไซส์เล็ก50 กรัมคือทานได้แค่แบบไม่กี่วันเองอะปริมาณมันยังไม่ได้effective กับปัญหาที่เรากังวลมันจะไม่ได้ทำให้ทุกคนเห็นผลลัพธ์ในเซตทดลองใครมีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระด้วยฝ้าแบบเยอะๆเนาะก็ทานคอลลาเจนกับวิตามินซีเนาะทานคู่กันนะคะระยะเวลาคือทานได้เดือนหนึ่งเดี๋ยวจะบอกลูกค้าเลยว่าให้วัดผลลัพธ์กับตัวเองในเซตแรกถ้าทานไม่เห็นผลเดี๋ยวก็ไม่ให้กลับมาซื้อซ้ำอยากให้ทุกคนวัดผลลัพธ์กับตัวเราเองจริงๆมันเป็นความสุขของเดียด้วยที่แบบเวลาแบบทุกคนกลับมาซื้อซ้ำเดียจะ happy มากเลยแล้วทุกคนก็จะกลับมาเล่าว่าเนี่ยทานแล้วมันแบบเห็นผลจริงๆเนี่ยไม่คิดเลยเนาะว่าจะดีขนาดนี้